สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่ที่หลักกิโลเฮียนน้ำโชคที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ล่ะครับนี่บรรยากาศเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับธันวาคมนี่แหละก่อนหวยออกนะก็มีบรรดาคอหวยหลั่งไหลกันไปขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องแม้จะดึกดื่นขนาดไหนก็ยังไปนะครับอย่างเช่นคุณยายคนหนึ่งนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณยายดูครับที่เพิ่นมากขอโชคขอลาภครับ
อืม ยายมาจากไหน
มาจากกันอิหยังล่ะกรุงเทพ
<laughs> กรุงเทพ
เออ บ้านอยู่กาฬสินธุ์นี่ล่ะ
ป๊าด บ้านเอา
มาแต่พู้น
บ้านอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
จ้า
แม่ผมเนี่ยอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
เออ
อืม
<chuckles>
ป๊าดหมวกนี่น่ารักมากเลย
อืม
สีแดงใจวายเลย
เออ
เออได้เลขหยังมามื้อนี้
เป็นแปดเจ็ดไหม
ฮะ
เป็นแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดคือดัง
เป็นเลขดังเลยยาย
ดังของไอ้เจ๊ยังบางบัวทองนะเจ๊ใหญ่บางบัวทอง
อืม
สี่
แปดเจ็ดครับ
เจ๊ใหญ่บางบัวทองมัน
แปดแปดเด่นแปด
มัน แปด
งวดที่แล้ว
แปด
แปดบ่
ก็ถูกสิบล้านครับเขามาจากที่
อืม
เหรอ
แล้วยายเลขดังเหรอยาย
อืมมันอั้นเบิดแล้วบ่
อ่านว่าเหรอครับ
อ่านหมดแล้วเอาเลขที่มันสิออกเนี่ยนะยาย
ตาย มันสิได้ เอาเท่าไหร่ล่ะ
บ่ฮู้แล้วยายว่าเลขหยังมักตัวใดล่ะทีนี้
จักแล้วล่ะมันหลาย
มันหลาย
เออ
ก็อย่าเอาหลายจ้ะเนาะ
ข้อยนั่งเบิ่งซุมื้อแหม
<laughs> หยังก็
นั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดซุมื้อ
อ๋อนางเพิ่นเฮ็ดนางเพิ่นมาขอนางเพิ่นนางทาง
เออ
YouTube แม่นบ่
เออ
อืม
อืม
บัดนี้บ่มีตัวมักตัวหยังแน่ติมันต้องมีในใจอยู่แหละ
ก็ได้เท่านั้นแหล้ว
ฮะ
นั่งได้ตัวใด
นางได้ตัวใด
ได้แปดหกหนึ่ง
ฮะ
ติ
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
<chuckles> คนละทาง
อืม
เออ
มีแปด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อไอ้กลับแล้วบ่ยาย
จ้า
ไปเดี๋ยวทางลงดีๆบ่ลงให้เพิ่นขี่มามาหับเทิงๆดีกว่ายายสิลงเถอะมาสิตกขาบ่ค่อยดี
แม่นอยู่
นั่งนั่งนั่งโต๊ะนี่นั่งเก้าอี้นี่พี่หยัง
บ่เป็นหยังดอกรถอยู่ข้างล่าง
โอ้รถอยู่ข้างล่างเดี๋ยวอย่าให้ย้ายลงไว้ข้างล่างนี่โอ้มันชันเด้นี่
ไปทางพุ่นไปทาง
อืมยายบอกเลขยายได้แล้วแปดเจ็ดอันอันเป็นลูกสาวบ่น่ะ
เออ
อืมอันหยังก็เลขหยังก็หลวงหลงนี่นี่
หกแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งนี่อ่ายายเพิ่นมาแต่กรุงเทพเป็นคนกาฬสินธุ์อันนี้อันนี้หลานหลานก็ว่าเจ็ดเก่าอ่ะ ฮะ อีหลาได้หยังอีหลา เจ็ดเก้านี่อีหลาเสือแดงอีหลาเสือแดงได้เจ็ดเก้า คุณยายได้แปดแปด แปดเจ็ด แล้วคุณลูกนี่ได้หยังก็ หก
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งโอ้ นะโชคดีนะครับเด้อ โชค โชคดีปีใหม่บ๊ายบายครับอืม เอาละ อ่ะคนได้เลขแล้วเด้อคนให้แล้วคนให้แล้ว อืม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววารตีด้วยนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ